มาทางนี้ไป เดี๋ยวผมสิอันนั้นไงมาทางนี้แหละหมุนหมุนออกนะก็จะได้เข้ากล้องพนำอ่ะนะ เนาะ
ครับ
มาทาง
จะเอาไหมล่ะจะเปิดกระดานไป
มันหมุนมัน พิมิต พิมิตอยู่ไหน
ไปเข้าไปเลย
ออกไปเลยนะครับเด้อจะได้ ทำหน้าแล้วก็ยิ้มใส่กล้องนำอิ่มบุญนะ เนาะอันนี้นี่ อันนั้นจะงดงามเด้อภาพนะที่ยิ้มไอ้ยูทูบเบอร์คนนี้นะ เอาทำพุ่นเนาะ
ผู้ใดมาทางนี้หอดก่อน ผู้ใดมาทางนั้นซ่า
มา
ไปแล้วหันไปพุ่นออกไปพุ่นเลยก็ได้ครับนั่นแหละเด้อ เบิ่งกล้องเพิ่นน่ะนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ได้มาขึ้นเรือน เป็นบุญเด้อ แล้ว ใส่แล้วก็หันหน้าไปกล้องเด้อ
แล้วก็ออกมาเดี๋ยวนี้ก็ได้
ออกไปเลยครับเนาะ นั่นแหละเด้อ
ผมก็ได้อยู่บัดนี้
สาวน้อยมาใส่บาตร
ใส่ ที่มัน
โอ้กองงามๆมาถ่ายอยู่นี่ก็ได้มาเวลา
ไปทางพุ่นเด้อไปทาง
แต่ว่า ที่มาไหน ตาช้าๆ ที่มาหามุมผีถ่ายละ
ไม่ยมุม
นี่มานี่ก็ได้เนี่ยโอเค
มันจะสวยเนาะมุมนั่นแหละ
ได้บ่
ที่หลวงตาพระอนุเคราะห์มาประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจ อะไรนึกได้ว่าเรามาอธิษฐานเอาบุญกุศลที่มันเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินั้นให้มันอยู่ในผ้านี้ซะก็เลยเอาผ้านี้ครอบหัวญาติโยม อธิษฐานจิตขออนุโมทนาเอาส่วนแห่งบุญเอาส่วนแห่งธรรม ที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี หากไม่ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาติโยมจะมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยความนาจบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่ ยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ
ว่าอันนี้เคาะหมายก็แสดงว่าให้พรเลยรับน้อมเอาสาธุ มา
มาเลยแม่มอง
ยังไงของไอ้ยังน้องสิรอบสอง
ฟิวเดียวความแป้งเดียว
ยัง
ฮะ
น้องเข้าไปก่อนไปก่อน
คือบอกเขาใกล้มัน
เข้า
เป็นสภาใหญ่ได้ไหม เรียนจากมา
มาคนเดียว
มันมีกำลังนำเครือข่าย
มีคนมาคนเดียว
ทั่วประเทศ
เดียวพอดีเมื่อวานได้โทรไปถามไอ้ ทางคุณว่าหลวงตาเมื่อนี้ครับหลวงตา
ได้แล้วได้แล้วหลวงตาดูแล้วเห็นแล้ว
ครับครับ ก็ดีครับเป็นบุญ
ความสะอาด
ครับ
ภาพไปให้นะ พนมมือนี่พนมมือเนี่ย มันจะได้ภาพ
สำหรับปัจจัยที่ญาติโยมมาร่วมทำบุญในวันนี้รวมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นเงิน 13,799 บาทสาธุ
สาธุ
ไม่ใครต่อยอดอีกไหม มีก็แล้วไปแล้วตาจะให้พรเด้อ ถ้ามีก็ต่อไป
มานั่งตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นหลวงตาชัดๆ
เจ้าของบ้านโอนเข้าในบัญชีเลยเด้อ
มันอยู่ข้างหลวงตาเกิน
ไม่ต้องให้คนอื่นถือเด้อ
เห็นแต่ด้านข้าง
โอนเข้าไปในบัญชีเลยให้ญาติโยม
ให้เห็นหน้าหลวงตา
ท่านตาขออนุโมทนาเอาส่วนแห่งบุญเอาส่วนแห่งธรรม ต่อยอดเอา
บวกอีก2,000
เรื่อง
ด้วยสอง
ของต่อมา
ทำให้
ไม่ได้
เพิ่มอีก 2,000 ครับ เป็นเท่าไหร่ตรงนี้
เอาเดี๋ยวก่อน
ให้เห็นนะเออเห็นนะ
บวก2,000
ให้ได้เห็นหน้า
2,000ออกไปจาก
เป็นห้า
9 7 5 1 เขียนสิ
สำหรับปัจจัยที่ญาติโยมมาร่วมทำบุญในวันนี้รวมทั้งหมดทั้งสิ้น 15,799 บาทสาธุ
สาธุ
หลวงตาขออนุโมทนาเอาส่วนแห่งบุญเอาส่วนแห่งธรรมที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติคิดดีทำดีความน่าบุญกุศลอันนี้จงเป็นเครื่องเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริมนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามคือความสุขทางกายสุขทางใจมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเจริญในหน้าที่การงานให้ท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญความจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บุญนี้จงเป็นสมบัติใหญ่สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้ใช้สร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาขอให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ
ยะตาวริวาปุราปริปุเรติสาคลัง วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปปเมวัสมิสโต จงสำเร็จโดยสัพพรันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนลโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสววันยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำลาดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสานิจังวุตตาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏ ติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ อมัตตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัตตาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ
เดี๋ยวหลวงตาไปจากกันเด้อ ถ่ายภาพจ้ะเดินไปเจ้า